ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวนะครับ อันนี้ใครมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยใครมาตั้งแต่เช้าแล้วครับ
ใครมาตั้งแต่เช้ายกมือขึ้นสูง
ไม่ทิ้งแล้วไม่ทิ้งแล้ว
คนใจบุญหน้าตาดีนี่เยอะนะคะเนี่ย
เมื่อกี้พี่เนสเขาก็ซิบมาหลังเวทีบอกว่าเขาอยากรู้ว่าแล้วคนตาคนใจบุญที่ยังโสดอยู่ล่ะอยู่ทางไหนคะ โอ้โหพี่เนส
จริงๆเขาไม่โสดแล้วครับ
เต็มเลยเต็มเลย
เขาไม่โสดแล้ว
อ้าวทำไมอะคะรู้ได้ไง
เขามาเป็นแฟนพี่หมดแล้วนะครับ น่าอีกแล้ว
อะไรอ่ะพี่เนสพูดอะไรกูกรี๊ด เป็นแฟนนท์ได้ไหมเหรอ
เชื่อว่าเสื้อสีเขียวนี่ต้องแฟนคลับพี่บี้แน่เลยครับใช่ไหมครับ โอ้โห
ไม่เป็นไรค่ะแค่ทุกคนเป็นแฟนคลับเดอะสตาร์พวกเราก็ดีใจมากๆแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
ไปฟังเพลงกันต่อเลยไหม
อ่ะ ครับ